ฮัลโหล
Maria bring. Different
มาดูกันว่าไปยุโรปครั้งนี้เอาอะไรไปบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Big C Extra นะคะ เรากำลังจะมาตามหาของที่เราจะแพ็คไปยุโรปเพราะเราต้องไปอยู่เกือบปีเลย แล้วชนี้จะซื้ออะไรได้บ้าง เพราะว่าผัวขัดขวางตลอด ไปดูกันค่ะว่าจะได้อะไรกลับบ้านบ้าง แล้วจะไปเปิดฮอลให้ดูว่าได้ของอะไรไปบ้างค่ะ และสิ่งที่เรามาดูอย่างแรกเลยอันดับหนึ่งก็คือเครื่องปรุง เพราะพี่สาวที่อยู่เนเธอร์แลนด์บอกว่ามันแพงอยู่นู่น แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่หรอก หยิบไปเลยค่ะ ถามว่าทำไหมไม่รู้ หยิบไปก่อน ได้ทำไม่ทำค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ว่ามี plan ว่าจะไปทำกับข้าวกับแม่ผัว ไปโชว์ skill อาหารไทย แต่ซื้อเครื่องปรุงสำเร็จรูปค่ะ หยิบหยิบหยิบให้หมด
All time with Pocky. I Maria bring different equal.
How much?
800. And this put away.
100 gram. The beef or pork?
Beef.
Beef.
It's also beef, but fresh.
แล้วฉันก็แจ้งบักโรบินให้ทราบว่าฉันหยิบแกงมาเยอะเลยดูสิ นี่นี่นี่
Why take the small one? Not bigger? Like 250 gram?
No. แล้วฉันก็บอกเขาว่าฉันเห็นแค่นี้มันมีแค่นี้ทำไมหรอ
Because like this will be expensive.
แล้วฉันก็บอกว่าเนี่ยฉันหยิบอันนี้ไปให้เธอนะ ฉันเห็นเธอชอบอะชอบมาชอบมาชอบใช่ไหมล่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทะเลาะกัน กูปวดประสาทสุดๆ แล้วคือเราอะกำลังมาเลือกของอย่างแบบดีใจ เฮ้ยมีนู่นมีนี่เฮ้ยอันนี้เธอก็ชอบอันนั้นเธอก็ชอบเราเอาไปดีกว่าเผื่อจะได้ทำในอนาคต มันก็มา
Baka.
ว่าบักโรบินชอบกินหม่าล่า ไปสอง หลังจากทะเลาะกันก็เดินหยิบของต่อไป มันทะเลาะกันเรื่องอะไรรู้ไหม ทำไมไม่หยิบแบบเป็น1กิโล1กิโลไม่ เธอไม่เข้าใจฉัน ฉันอยากหยิบอย่างละอย่างสองอย่างนิดๆหน่อยๆ ไม่ใช่แบบว่า แกงเผ็ด1กิโล แกงเขียวหวาน1กิโล มันได้น้อย ได้น้อยหมายถึงมันไม่หลากหลายค่ะ ฉันชอบความหลากหลาย ฉันเป็นคนไทย คนไทยแปลว่าอิสระ แล้วก็มาหยิบมาม่าเผื่อคิดถึงบ้าน หยิบไปก่อน มาฝั่งของน้ำเข้าไม่รู้จะซื้อไปทำไมนะคะ แล้วเรายังคงเดินหน้าหยิบอย่างต่อเนื่อง หยิบไม่พัก หยิบไม่หยุด เพราะเราไม่ใช่คนจ่ายตังค์หยิบไปเลย ไม่งอแงเลย แล้วน้ำชงอะเนาะจะขาดได้ยังไง อยู่นู่นแก้วละ5ยูโรหยิบไปดีกว่าแพ็ค120กว่าบาท ชงได้เป็น10แก้ว หรอ ดูมัน โกรธแผนกต่อมาขนมทานเล่น แต่หยิบไปหยิบมาไม่น่าทานเลยนะน่าจะทานจริงจังแล้วเนี่ย หยิบไม่หยุด เห็นอะไรก็หยิบ มีอะไรอีกวะ
เบนโตะค่ะ
หาเบนตงเบนโตะอะหยิบมาหนึ่งอย่างละหนึ่งหนึ่งหนึ่งรอเล่นหยิบแค่2แพ็ค
2 ชิ้น35เยลลี่คือตัดทิ้งไปได้เลยก็คือมาจากบ้านเขาล้วนๆ เชื่อมันเชื่อมันเชื่อมัน
A few moments later.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูว่าซื้ออะไรมาบ้าง พอนี้นับถอยหลังอีก3วันเท่านั้นจะบินไปแล้ว บินวันที่ 13 มีนานี้นะคะ ตอนเที่ยงไปตอนเที่ยง
สิ่งที่เราตุนอย่างแรก พอดีคลอดลูกแล้วก็เป็น ประจำเดือน เขาบอกว่าบ้านเขาไม่มีแบบ charcoal โซฟี charcoal เยลลี่ซ้ำๆอันนี้แบบกี่เซนเนี่ย อันนี้29นะคะ29เซน1อันนี้23 charcoal charcoal ผ่านไปน้อง charcoal charcoal กว่าค่ะหอมสดชื่น ลูกร้อง ลูกร้องอีกแล้ว ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบกลางคืนนะคะ29เซนติเมตรเดี๋ยวต้องไปดูลูกแหละ1 2 3 3แพ็คก็อย่างละ16ชิ้น อันนี้ก็แบบ23เซนติเมตรแบบ slim นะคะ อันนี้16ชิ้น กี่แล้ววะเนี่ย56 16ชิ้น66ชิ้นฉันว่าจะมีอีกนะนี่ไงแบบนี้ไม่เคยใช้เลย มันเหมือนแบบว่ามาใหม่เหรอ ถนอมผิวในสลัด love something ทำมาจากฝ้ายอ่อนโยนต่อผิวออร์แกนิกด้วยนะคะ ไม่ใช่มีแต่แพมเพิร์สเด็กที่ออร์แกนิกผ้าอนามัยเดี๋ยวนี้ก็ทำออร์แกนิกแล้ว เดี๋ยวไปเอาลูกก่อน เดี๋ยวมาใหม่
เธอมาแล้วฉันดำมากเลยอ่ะ เธอมาแล้วฉันดำมากเลย แล้วเธอก็ไม่เข้าใจฉัน เธอก็ไม่ยอม ให้ฉันทำสิ่งที่ฉันอยากทำ ฮัลโหล
กลับมาอีกรอบแล้วนะคะ เอาลูกไปเก็บแล้ว มารีวิวกันต่อ ตอนนี้ก็มาถึงหมวดเครื่องปรุงของโลโบ ไม่ได้รับโฆษณาใดๆ เอ้ย เขาไม่ได้จ้างโฆษณาแต่พี่สาวไปอยู่เนเธอร์แลนด์แล้วเขาบอกว่า อยากทำอะไรกินหยิบไปนะคะ ถึงที่นู่นจะมีขายแต่มันแพงเธอทำใจไม่ได้แน่นอน หยิบมา1อัน2ยูโรอย่างนี้เออใจอีปั้นจะแตก โอ้ยปั้นจะแตก ไม่รู้หรอกว่าเขาขายเท่าไหร่แต่พี่บอกว่าแพงก็เลยซื้อไป อันนี้นะคะอย่างเช่นตัวนี้20 บาท 20 บาท แกงมัสมั่นนะเป็นมัดใจแม่ผัว เป็นมัดใจแม่ผัวมัสมั่นหนึ่ง มีผงทำแหนม ผงทำแหนมโลโบนะคะ ทำอะไรบ้างอะแหนมปีกไก่ แหนมซี่โครงหมูอ่อน แหนมหมูแดดเดียว beef jerky นี่ค่ะไปทำเพื่อแบบอยากทำอะไรลง YouTube เพิ่มเนาะก็ทำกับคงกับข้าวไป ส่วนตัวนี้แฟนชอบนะคะ ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่หยิบไป3อันได้มั้ง อยู่ตรงไหนหาไม่เจอ ถ้ามันซ้ำก็จะได้เอาไปเลย อันนี้ก็เป็นข้าวมันไก่ เคยทำแล้วรอบหนึ่ง ไม่ค่อยอร่อยหรือเราทำไม่เป็นก็ไม่รู้ แต่เดี๋ยวเอาไปลองใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะ เออเสื้อฉันก็เซ็กซี่เหลือเกินหลุดอยู่นั่นแหละ อันนี้เป็นโลโบน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือไปเลยค่ะ Thai bowl noodle soup base นะคะ with masala spice นะมาซาล่า แฟนดิฉันชอบมาซาล่า ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา ถามว่าทำเป็นไหมทำเป็นง่ายนิดเดียวแต่อยากซื้อทำไมอยากซื้อเฉยๆเนี่ยไปทะเลาะกันอยู่ไปทะเลาะกันอยู่บิ๊กซีเนื่องจากซื้อเยอะมันบอกว่าทำไมไม่ซื้อยกลังไปเลยล่ะทำไมไม่ซื้อยกกล่องไปเลยล่ะทำไมซื้อแค่แบบว่า50กรัม80กรัมอ่ะมันแพงนะถ้าเธอจะซื้อเป็น1กิโลแบบเนี้ย ฉันก็บอกว่าฉันไม่ได้อยากได้อย่างเดียวเป็นกล่องใหญ่ฉันอยาก mix ฉันอยากได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อยมันไม่เข้าใจเลยค่ะอันนี้ก็เป็นหมูแดงมีโอกาสได้ทำไหมไม่รู้ซื้อไปก่อน หมูแดงละหนึ่งส่วนตัวนี้น่าจะเอาไว้กินที่บ้านนี่แหละ ริซอตโต้ชีส ไปกินริซอตโต้อยู่ร้านอาหารอิตาเลียนมารอบที่แล้วไอ้ข้าวต้มนั้นอะอร่อยมากอยากกินอีกเลยไปซื้อแบบสำเร็จมา แล้วก็มีนี่นะคะแกงพริกแกงพะแนง แม่ผัวฉันอยากทำอาหารกับฉันฉันก็เลยจัดเต็มเลยค่ะอันนี้น้ำพริกแกงเผ็ดนะไม่ใช่น้ำพริกพริกแกงเผ็ด พริกแกงเผ็ด ถึงรสชาติยิ่งขึ้นด้วยเป็ดย่าง ฮะนี่เป็นอะไรวะเนี่ย เลยเคอรี่เป็ดน้ำพริกแกงเผ็ดแกงเผ็ดแหละ อุ้ยร่วงแหละ หอยลายค่ะหอยลาย หอยลายแล้วอันนี้ก็มัสมั่นอีกแล้วเผื่อทำหลายรอบ ชอบอยู่นะใส่นู่นใส่นี่ใส่มันฝรั่งมันฝรั่งใส่เนื้อไก่ใส่อันนี้ลงไปตุ๋นแต่ฉันก็ได้ที่เขียนคิ้วมาซอเขียนคิ้ววันนี้ ชอบอุ้ยหางหายละ เป็น ginger นะคะติมมี่บราวน์ลูกร้องอีกแหละ น้องตูนอะส่วนอันนี้เป็นอายไลเนอร์จะมาเขียนหางคิ้วเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะมีวิงวิงด้วย น่ารักปะล่ะเดี๋ยวมาใหม่ลูกร้อง comeback รอบที่800,000 ล้านเดี๋ยวลูกก็ตื่นเดี๋ยวลูกก็ตื่นนะหัวฟูหัวฟูไปแล้วอะ มาแกะไอตัวนี้ดีกว่าเสียเวลาอีกแล้วเนาะ อยากรู้ว่าแก สีแรกที่ติดออกมาสีเขียว น้ำตาลไปก่อนเขียว ตอนนี้น้ำตาลแล้วก็อันนี้แฟนฉันเป็นคนหยิบนะคะเขารู้จักได้ยังไงก่อนสบู่สมุนไพรกลั่นนะคะเมอรี่เบลสบู่สมุนไพร สรรหาปะแป้งทำขนมชั้นถามว่า ในชีวิตนี้เคยทำไหมไม่เคยแต่เห็นปุ๊บอุ้ยอยากได้อยากหยิบก็มีคอนเทนต์เนาะไปทำอยู่นู่นเลย ตอแหลมากเลยอะส่วนอันนี้เป็นรสดีหมักย่าง หมักย่าง แล้วก็มี ต้มยำต้มยำถึงว่าขาคล้ายกันกับขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรของเราไม่พร้อมแต่เรามีเครื่องแล้วก็อะไรต้มแม่งเลยต้มกับเนื้อก็ได้เนาะ แกแล้วก็มีสบู่ขิงสบู่ขิงก้อนละ11บาท แล้วคือซื้อแบบหลายก้อน แล้วก็มี สิงคโปร์ Thai tea ไทย truck tea truck ทุกชาชัก ถุงละ100 กว่าบาทหรือ110 กว่าบาทไม่รู้ไปซื้อที่นู่นแพงขนาดไหนนะ มาม่าแค่6ห่อเอาแบบประทังชีวิตไปก่อนไม่ได้อยากกินทุกวันอยู่นี่ก็ไม่กินอยู่แล้วเผื่อแบบว่าอยากคิดถึงอาหารทงอาหารไทย เบนโตะค่ะ เห็นเขาห่อไปเยอะเอาไปด้วย แล้วก็มีที่ทำกล้วยทอดถามก่อนว่าที่นู่นเขามีกล้วยฉันทอดไหม จะถามว่าบ้านเธอมีต้นกล้วยไหมเขาบอกไม่มีหรอ ไม่ได้ มีกล้วยทอดมี waffle banana ตาเจ้าจ๋อลิงค่ะของบิชชินนะคะ ก็มีทาโร่อุ้ยตกลงข้างล่างช่างมันเถอะทาโร่ OET เลมอนโซดา ฉันรู้ว่าฉันชอบ มีขายไม่มีขายก็ช่างมันไม่มีที่วางไว้นี่ก็ได้แล้วก็มีโอชา Thai tea แล้วก็โอชาหรืออะไรสักอย่างนึงที่เป็นชาไข่มุกอร่อยมากแต่ไม่เห็นอยู่ที่บิ๊กซีก็เลยไม่ได้มาแล้วก็ทวิน ทิวลี่ทวินอะไรทิวลี่ทวิน บ้านเขาช็อกโกแลต เธอร์แลนด์อร่อยอย่างนี้ซื้ออะไรชีสช็อกโกแลตกล่อง แล้วก็มี ไม่รู้อะไรอ่ะ taro milk flavor ทุกวัน ซื้อเองกินเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาข้าวหมกไก่ค่ะ แกงเขียวหวานขาดไม่ได้ เจออีกอันหนึ่ง รสดี big pack เกือบกิโล คุ้มๆหมกไก่ หมูสะเต๊ะจะไปทำไก่สะเต๊ะหมูสะเต๊ะแล้วที่อาจารย์กินอยู่นู้นนะคะเราจะทำวิดีโออีกติดตามนะคะแม่บ้านโปแลนด์ต่อไปนี้ใช้แฮชแท็กนิวนิวค่ะนี่เหมือนเดิม ก็เป๊โต ส่วนอันนี้ก็แป้งทำขนมครกซื้อไปเล่นๆไว้ทำ10กว่าบาทเลย15บาทมั้ง18บาท15บาทนี่แหละนี่เป็น เส้นขนมจีนเผื่ออยากทำอยากกินนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไปทำไมไม่รู้ เพื่อฉุกเฉินเพื่อพกพาเนี่ย ถามว่าแฟนเป็นคนไม่กินอาหารทะเลเลยตั้งแต่คบกันมาฉันไม่ค่อยได้แตะอาหารทะเลเลยไม่ค่อยได้กินเลย เลยซื้อน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่วอันละ8บาทซื้อไปเถอะ อันละ8บาทอันละ9บาทอันละ10บาทรวมๆ3,000อันนี้ อีกอันหนึ่ง แล้วก็มี เส้นหมี่จูหมี่ซั่วหมี่ซั่วหมี่ซั่วไว้กินกับน้ำซุปหม่าล่าแฟนชอบหม่าล่าอีกแล้วซื้อไปค่ะ ง่ายๆจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ แล้วก็มีซอสปรุงผัดไทยอาจจะทำไปเก็บไว้ก็ได้อะไรแข็งๆเนี้ยมะขามเปียก พูดไปเรื่อยเขามีหรอซื้อมาสองห่อ อีกละ หอยลาย อันนี้ บัฟเฟิลน่าจะทำกินพรุ่งนี้ลูกฉันร้องเก่งมากเลยนี่ ไม่นี่กินนี้เลยค่ะเฮ้ยฉันยังมีอีกโซฟีฉันจะซื้อไปตุนหรือซื้อไปขาย แล้วก็มี another taro มีแป้งนะ แกจะไปหยิบหอยทอดมาตอนไหนไม่รู้เรื่องเลยหยิบมั่วมาก หยิบเองยังไม่รู้เลยอ่ะก็มี สบู่อีกน้ำจิ้มซีฟู้ด ซุปหม่าล่า ที่เช็ดกีกี้แบบ cooling แล้วก็มีโพสเตอีกอันนึงที่ทาเต่า ซีอิ๊วดำแต่ซื้อคนเล็ก ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็มีเครื่องปรุงข้าวซอยเผื่อทำข้าวซอยกิน แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วเผื่อแบบว่า lazy day สำเร็จรูปแล้วก็ตัวนี้เหมือนเดิมแล้วก็แว็บนะคะหมดหรือยังแล้วนี่เพิ่งเปลี่ยนยาฟันมา ซื้อโจ๊กมากิน เรามีตัวทำหมูแดงไปแล้วเนาะแล้วเราก็อย่าลืมค่ะ ผงทำน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม เสร็จแล้วแค่นี้ รกมากรกมากดูดู
ว่าตัดไปนิดเดียว รู้สึกจะไม่ค่อยดีแล้วแหละเยอะแล้วเนี่ย อุ้ยแล้วคือบ้านยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้เคลียร์ของส่งกลับบ้านบ้านเกิดเลยนะคะ ก็คือแบบ เยอะสิ่งมากสิ่ง ไม่รู้จะเก็บทันไหมเหลืออีกเวลาอีก3 วัน สู้ๆเก็บเตรียมตัวไป ไหนจะลูกอีกลูกเล็ก ต้องมาดูกันเราจะเป็นรีวิวสายการบิน EVA Air นะคะ ตอนนี้นั่งแค่ Premium Economy เขาลองมาจากอะไรนะ Business Class แล้วก็อีก Premium Economy แล้วค่อยเป็น Economy อยากรู้เหมือนกันว่า Premium Economy เป็นจังไดมันดีกว่า Economy ปกติจังไดอยากรู้ต้องเดี๋ยวไปรีวิวเดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูว่าเป็นยังไงอี Premium Economy เนี่ย บินทั้งหมด 13 ชั่วโมงไม่รู้ว่าลูกอ่ะจะอยู่ ได้ไหม ขอให้ลูกไม่งอแง แค่นั้นแม่ก็สุขใจสบายใจ แค่นี้แหละค่ะของที่เราเตรียมจะไปยุโรปรอบนี้แฟนบอกว่าให้ไปอยู่ก่อนปีหนึ่งปีหนึ่ง ซื้อไปเหมือนแบบ ที่จริงอะฉันอยากซื้อครกไปด้วยนะซื้อครกซื้อ อะไรก็ไม่รู้อะจำไม่ได้ละ ลืมแม่ลูกอ่อน สมองไหลหมดแล้วนอนไม่ค่อยได้นอน ว่าจะซื้อครกไปก็ไม่ได้ซื้อเขาไม่ให้ซื้อเสื้อผ้าก็ไม่ให้ซื้อบอกให้ไปซื้ออยู่นู่น เดี๋ยวจะไปซื้อกระเป๋าลากใหม่เพราะเขาซื้อน้ำหนักไป130 กิโลเนี่ยฉันเอาไปแค่นี้จิ๊บจิ๊บฉันว่าไม่ถึงครึ่งของเขาหรอก แค่นี้ละค่ะ